ครับผมโจ๊ก Knife maker ครับ <coughs> ก็ห่างหายกันไปนานเนาะหลาย ตั้งแต่เดือนก่อนนะครับ มีด ยาคุดเนาะ อันนี้ก็ช่างโจ๊กมาเป็นมีดชุด ต้อนรับปีใหม่นะครับ เป็นมีดแล่นะทั้งหมด มีดแล่4เล่มนะครับ แล้วก็มีดซุย3เล่ม แล้วก็ ซุยใหญ่นะครับ อีก2เล่มนะ มีอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นอะไรไงบ้างเนาะ ก็มีดแล่นะครับ เป็นมีดแล่แบบสไตล์ช่างโจ๊กนะที่เห็นกันนะครับ งานที่ ไม่ได้เอามาไม่ได้หยิบขึ้นมาทำนานแล้ว นะครับ พอดีหนังเพิ่งเสร็จนะครับมันเปื้อนหน่อยยังไม่ได้เช็ดเนาะ ก็เป็นมีดแล่นะครับ ทรงมีดแล่แหละทรงมีดแล่มีดเชฟเลยนะครับ แต่เป็นสเกลที่ลดสเกลลงมานะครับ ให้ด้ามมันสั้น นะครับ ใบก็สั้นนะครับ ใบตัวนี้5นิ้ว ตรงนี้ใบ5นิ้วนะครับ ตรงนี้5นิ้วนะ5นิ้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้มาอีกครึ่งนะ ก็มันจะมีช้อยขึ้นมา ตรงคอนะครับ มี horse guard นะ ที่ใช้วิธีการตีนะครับ ก็จะทิ้งรอยค้อนรอยบุ๋มอะไรไว้อะก็เป็น เอกลักษณ์ช่างโจ๊กก็ว่ากันก็ว่าได้เนาะ ใบมีดที่บางครับ สันมีดที่บางนะ สันเนี่ยการสลิปท้ายนะครับ taper ท้ายให้มันบางนะครับ เพื่อลดน้ำหนักเนาะ ไล่ ระดับนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ตั้งแต่คอใบนะครับ ไล่ท้ายให้มันสลิปนะให้มันบางที่สุดนะครับ เพื่อลดน้ำหนักไม่ให้มันหนักเกินไปนะครับ แล้วก็ไล่ระดับตรงนี้ไปถึงปลายนะครับ เป็นมีดแล่เนาะ มี4เล่มแต่ว่า ปิดไปแล้วเล่มหนึ่งนะครับ เหมือนกันทั้งหมดเลย เหมือนกันทั้งหมดนะ นี่นะครับ เป็นมีดที่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ด้ามเป็นกระพี้เขาควายเนาะ ด้ามเป็น ไม้กระพี้เขาควายนะครับ มี บูท2ตัวนะครับ มีหมุดเล็กตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นสไตล์ก็แล้วกันที่ช่างโจ๊ก เคยทำไว้นะครับ ปกติตรงนี้มันจะเป็น เพลาตันนะครับ แต่ว่า รู้ <coughs> สึกว่าเพลาตันจะหมดนะ ก็เลยเป็นบูทแทนนะครับ เป็นห่วงร้อยเชือกได้เนาะ ก็ลดน้ำหนักด้วยครับ มันก็จะลดน้ำหนัก ของด้ามไปอีกนะ ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดคมนะเป็นมีดแล่บางๆเลยนะครับ เอาไป ใช้ใน นี่เนาะ ใช้ปีใหม่กันแล้วกันนะครับเอาไปสังสรรค์ปาร์ตี้นะ แคมปิ้งนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับเอาไปแล่เนื้อไป แคมปิ้งก็ได้เนาะหรือว่า <coughs> โดยงานออกแบบนะครับมันเป็นมีดครัวนะแต่ว่า โดยวิธีการใช้จริงมันสามารถเป็นรณยุทธ์ได้นะครับเพราะว่ามันมีการ์ดเนาะ การ์ด hot guard ตรงนี้นะครับสามารถรับนิ้วได้นะ นี่นะครับ เนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็ <coughs> เป็นมีดครัวที่ดูไม่คุกคามนะครับสามารถพกไปทำครัวทำแคมป์ได้นะก็เป็นสามารถเป็น ยุทธวิธีก็ได้นะครับเพราะว่า มันมีการ์ดนะ แล้วก็ ด้ามที่ไม่หนาไม่บางเกินไปนะครับสามารถพก ติด ในซองเนี่ยมันก็จะบางๆนะไม่นูนนะครับ ติดได้ทั้ง ซองกระเป๋า นี่ครับสามารถ เอาร้อยตรงนี้ได้นะครับเอาเชือกมาร้อยเนาะ ติดกระเป๋าติดกับ กระเป๋าสะพายเป้หรือว่าติดสายเอวก็ได้นะครับเป็นมีดเล็กๆนะเป็นมีดระดับประมาณ5นิ้วที่พกพาสะดวกเนาะ พร้อมกับซองหนังนะครับหนังแท้นะ ข้างในผมจะ เคลือบไว้นะครับกันน้ำเนาะแล้วก็จะมีรูระบายน้ำตรงนี้นะครับตรงปลายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เล่มละ 1,000 กับอีก50 บาทนะ50 บาทเป็นค่าส่งนะครับมีทั้งหมดตอนนี้ว่างอยู่3เล่มเนาะ ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย นะค่อนข้างจะบางนะครับ นี่ครับสลิปท้ายเหมือนกันหมดนะครับงานเนี่ยเกิดจากการตีด้วยมือนะครับการตีด้วยมือ รีดระดับนะตรงนี้ก็จะมีรอยค้อนอยู่นะครับตรงนี้มันก็จะไม่เรียบหรอกครับเพราะว่ามันเกิดจากการตีเนาะ มันจะมีขอบขึ้นมาเล็กๆนะครับ มันเกิดจากงานทำด้วยมือนะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับ จบไปกับมีดแล่นะครับเล่มละ 1,000 กับอีก50 บาทนะครับ เอาไปใช้ในงานปีใหม่กันแล้วกัน ไปแคมปิ้งช่วงปีใหม่นะครับ สังสรรค์ทำ อาหารนะไปแล่เนื้อแล่ไก่ก็แล้วกันนะครับ มี เหลืออยู่3เล่มนะครับก็ติดต่อทางไลน์ได้นะ ต่อมาก็ตอนนี้ก็ว่างอยู่นะครับเป็นงานมีดซุยนะที่เคยทำกันนะครับ ตรงนี้ก็พิเศษหน่อยที่ ก็แถมซองนะราคา850 บาทนะครับราคา800นั่นแหละแล้วก็50 บาทเป็นค่าส่งครับ <coughs> เดี๋ยวให้ดูกัน ตัวนี้ก็จะใบยาว เกือบ7นิ้วเลยนะครับ6นิ้วครึ่งเกือบ7นิ้วก็จะเห็นรุ่นนี้พิเศษมาหน่อยก็คือจะมีร่องเลือดนะครับที่สันเนาะ ด้ามก็เป็น สไตล์ช่างโจ๊กแหละครับเป็นด้าม แบบ ลูกโบลิ่ง พินโบลิ่งนะครับ เหมือนขวดโค้กนะ ก็จะมี องค์มีเอวมีท้องนะครับประมาณนี้ เป็นไม้ประดู่นะครับเคลือบด้วย แลกเกอร์นะเพื่อป้องกันการดำของไม้ประดู่นะครับทั้งหมดเลยนะ3เล่มนะครับ เล่มละ850 บาทพร้อมซองนะพร้อมส่งด้วยนะครับ ก็เป็นเอาไป ใช้งานก็แล้วกันเป็นมีดซุยมีดพกใช้งานนะครับ พกเข้าป่าเข้าสวนเป็น มีดที่พกติดตัวได้นะครับตัวนี้ก็จะยาวหน่อยนี่เห็นนะยาวกว่ากันเยอะนะครับ พกไป ก็ซองเนี่ยก็จะค่อนข้างจะสูงนะเพราะว่ามัน เป็นมีดยาวนะครับซองสั้นไม่ได้เนาะอันนี้ซองสั้นเพราะว่ามีดมันกว้างครับ เนี่ยส่วนจับใช้มันง่ายเนาะ เนี่ยครับ มีดซุยตัวเล็กนะ850 บาทครับ ว่างทั้ง3เล่มเลยนะ นี่นะครับ มีรุ่นนี้ก็ลองทดสอบทำร่องเลือดดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะเผื่อชอบหรือไม่ชอบนะมีดคมแล้วนะครับมีดคมแล้ว เนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะ ประมาณนี้ครับ850 บาทสำหรับใครที่สนใจนะทักไลน์กันเข้ามานะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น ต้อนรับปีใหม่กันแล้วกันเอาไปใช้ในงานวันปีใหม่นะ แล้วก็ เป็นตัวใหญ่นะครับมีดซุยตัวใหญ่ ใหญ่ยังไงนะครับนี่สเกลห่างกัน เยอะนะครับ นี่คือมีดซุยที่ ผม คุ้นเคยตั้งแต่เด็กๆนะครับมีด คำว่าที่จริงคำภาษาอีสานก็คือมีดแหลมนะครับมีมีดที่มันเป็นปลายแหลม นั่นแหละ แล้วก็คำว่าซุยมันก็ใช้ในทาง ตั้งแต่เมืองกาญขึ้นไปนะครับกาญจนบุรีขึ้นไปจนถึงภาคเหนือนะครับคำว่าซุยก็ ในภาษากะเหรี่ยงก็มีในภาษาเหนือก็มีนะครับ ซุยคือการ เสียบการซุนการดุนนะครับ ก็เป็นมีดที่ใช้ในป่านะครับสามารถ แทง งัด ฟันเฉือนนะครับ ก็สเกลตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะปกติผมขายที่ 2,000 นะครับแต่ว่าอันนี้10 นิ้ว 10 นิ้วครึ่งนะครับ เอามาราคากันที่ 1,850 บาทนะลดลง 150 บาทนะก็แล้วกันครับ ก็เอาไปใช้กัน ได้หรือว่า ใคร นี่สเกลมันนะครับ จะเห็นว่าหลังมันจะโหนกกว่าตัวเล็กนะเพราะว่าตัวเล็ก สเกลมันเล็ก เคยทำให้มันชัดเจนไม่ได้นะครับก็นี่หลังจะโหนกนิดๆนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ด้ามเหมือนกันด้ามเหมือนกันสไตล์ช่างโจ๊กเลยนะครับแค่ลด สเกลงานลงนะครับ นี่นะ 1,850 บาทนะครับสำหรับมีดซุยเล่มใหญ่นะครับ10 นิ้วเนาะเดี๋ยวให้ดูอีกเล่มนะ นี่นะครับ เป็นเหล็ก SUV9 นะทั้งหมดเลยสันตรงนี้6 มิลนะครับ แล้วก็สลิปปลายนะครับมี ร่องเลือดนะครับชุดนี้เป็นมีร่องเลือดเนาะเป็นก็ 1,850 บาทนะครับสำหรับมีดซุย full size นะ ก็ พกพากัน ไป เข้าไร่เข้าสวนหรือว่า จะ ติดรถ ก็ได้นะสเกลนี่มันเป็น full scale นะครับเป็นมีดค่อนข้างจะใหญ่ แล้วก็ เอาไว้ใช้งานหนัก นะ หรือ นะครับหรือว่าใครจะได้เป็นคู่ก็ได้เนาะ ก็ เอาไปเป็นคู่อย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากได้แบบ พกเล่มใหญ่เล่มเล็กไปด้วยกันนะครับแล้วเชื่อใช้ตามงานเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็เป็นมีด พื้นบ้านกันแล้วกันนะครับในสไตล์ของช่างโจ๊กนะครับ ด้วย เอกลักษณ์ของด้ามนะ แล้วก็ งานออกแบบนะครับต่างๆเนาะให้มันเป็น สไตล์ของ ช่างโจ๊ก กันแล้วกันครับ ด้ามเป็นเหมือนกันนะฮะด้ามเป็น ด้ามกันนะครับผมค่อนข้างจะชอบใน volume ของด้ามนะในระดับของด้ามครับจะเห็นว่าตรงเนี้ยตรงคอมันค้อยลงนะครับแล้วก็ป่องตรงค่อนข้างจะถึงกลางนะครับ แล้วก็เพียวแล้วก็บานนะครับมี volume เนาะเวลาเราจับ เงี้ยจับใกล้เนี่ยมันก็จะมีส่วนตรงเนี้ยบานออกนะครับ เนี่ยตรงนี้บานเนาะมันก็จะรู้สึกว่ามันเป็นทรงกรวยนะครับหรือว่าฟันหนักๆเนี่ยเราถอยมา มันก็จะมีส่วนของท้ายเนี่ยบานรับนะครับเหมือนด้ามขวานนะครับ เนี่ยส่วนโค้งต่างๆนะครับเป็นมิติของงานนะที่ช่างโจ๊กก็ ทำแบบ สไตล์ตัวเองนะที่ชอบนะที่มัน คิดว่าเหมาะสมกับการใช้งานก็แล้วกันนะครับในเวลาทั้งหมด จะเข้าปีที่ 9 แล้วนะในการทำมีดเป็นอาชีพนะก็ สั่งสมประสบการณ์สั่งสม หลายๆอย่างนะครับให้จนมันตกผลึกเป็นงานนะ ก็สำหรับงานงานเรียบง่ายครับงานที่มันเรียบง่ายแล้วก็มีสไตล์เป็นของ ตัวมันเองนะครับ ไม่เหมือนมีดฝรั่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนมีดม้งก็ได้เป็นมีด พื้นบ้านกันแล้วกันที่มัน บ่งบอกถึง วิถีชีวิตถึง เอกลักษณ์ของแต่ละชนชาติเนาะ ว่ากันไป ไม่เหมือนมีดฝรั่งนะครับนี่ก็จะมีความโค้งโหนกนูนของด้ามของสันนะ ประมาณนี้ครับนี่โหนกนูนนิดๆนะครับออกกลิ่นอายโบวี่เล็กๆแล้วก็ออกกลิ่นอายมีดม้งหน่อยๆนะ มากับซองหนังแบบฝรั่งก็แล้วกันก็มันก็จะหลวมหน่อยนะครับเพราะว่าซองหนังเนี่ยมัน ซองหนังแบบเนี้ยแบบหนีบเนี่ยมันสามารถเป็น อะไรล่ะ สามารถเสียบได้หลายหลายเล่มนะ เอาเล่มอื่นมาเสียบก็ได้ครับสามารถไซส์ที่มันไม่ต่างกันมากสามารถเสียบ สมมติว่ามีดผมมีไซส์มีดขนาดเนี้ยที่มันใหญ่กว่านิดหน่อยก็สามารถเอาไปเสียบได้นะ นี่นะครับก็ นี่แหละ สมมติว่า อันนี้มันยาวอะไรกันเราสามารถเสียบไป ในซองนี้ได้นะครับ มันก็เป็นงานออกแบบที่ค่อนข้างจะ ให้มันใช้งานได้หลากหลายเนาะสำหรับซองแบบนี้นะครับที่มันไม่มีหูเพราะว่ามันจะไม่เกะกะนะเวลาพกเวลาเราเก็บเนี่ยมันจะไม่เกะกะนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะพกตั้งเนี่ย สมมติว่าเรา จะพกตั้งนะครับ สมมติเป็นเชือกนะแล้วก็สามารถร้อยเชือกนะครับ ขึ้นมานะครับสมมติเชือกมันยาวกว่านี้หน่อยนะมันก็จะห้อยอย่างนี้ได้นะครับบอกไปมัดกับเอวหรือว่าเอาเป็นห่วงมาคล้องกับ อะไรเนี่ยได้นะครับเพราะไม่ได้แถมให้เพราะว่ากลัวมันจะเกะกะนะเอาไป เชือกพาราคอร์ดก็ได้ครับเอามา ร้อยหน่อยก็ได้เนาะ ก็ตัวนี้ก็ 1,850 บาทนะครับอันนี้850 บาทตัวเล็กนะ ตัวใหญ่ 1,850 บาทนะต่างกัน 1,000 บาทนะ แล้วก็ตัวนี้มี3ตัวนะครับตัวซุยขนาดเล็กนะครับขนาด 6-7 นิ้ว แล้วก็มีซุยตัวใหญ่นะขนาด10 นิ้วครึ่งนะครับ2ตัวเนาะแล้วก็ มีมีดแล่นะครับมีดแล่สไตล์ช่างโจ๊กนั่นแหละก็เป็นก็กล้าว่าได้นะเป็นสไตล์ผมเองนะครับที่ไม่เหมือนใครเนาะ แล้วก็เป็นตัวของผมเองนะ ด้ามแบบใบพัดนะครับแล้วก็ มี hot guard นะครับที่ไม่ค่อยเห็นนะครับทุกคนจะเป็นเอกลักษณ์ของตัวช่างโจ๊กเองนะครับสไตล์ที่เป็น สลิปท้ายนะให้มันลด น้ำหนักลงนะครับ แล้วก็มิติด้ามที่คอเป็นส่วนหนึ่งของด้ามนะครับ เวลาจับใช้งานเนี่ย ปกติมีดธรรมดานะครับ คางมันจะอยู่เสมอด้ามนะเวลาเรารับเนี่ย หินที่เราลับครับมันจะมาถูกับด้ามนะ ทำให้เกิดความเสียหายที่ด้ามได้นะครับ ก็เลยออกแบบให้มัน ยกสูงขึ้นมานะครับนี่จากหัวด้ามนะครับ ยกขึ้นมานะ ตัวเนี้ยที่จริงว่าจะปาดสุดไหมก็ได้แต่ว่ามัน <coughs> ไม่ค่อยจำเป็น เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เป็นงานครัวที่แบบ โดยตรงนะครับถ้ามีดครัวแบบ จ๋าเลยเนี่ยก็จะปาดสุดเนาะให้มันขาวทั้งหมดถึงคางนะครับ เพราะว่าเราใช้งานเนี่ยเราจะใช้ไอ้ส้นคางมีดเนี่ยใช้ ทำงานด้วยนะ แต่ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นเทคนิคด้วยเป็นsurvival knife ด้วยเป็นแบบ ค่อนข้างจะครอบคลุมก็แล้วกันนะครับ เป็นมีดต่อสู้ก็ได้นะ เป็นมีด แคมป์นะครับ ใช้งานทำอาหารตัดเชือกแล้วก็ ขุดดินก็ได้นะครับ เพราะว่า มันไม่ได้บางมากเหมือนมีดครัวที่ต้องบาง ขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่าใช้ถูไถกันได้นะ ความบางที่เหมาะสมนะครับ ไม่บางเหมือนมีดครัวนะ แล้วก็ไม่หนาเหมือนมีดแคมป์นะ ก็อยู่ระหว่างกันระหว่างครัวกับแคมป์นะครับ แล้วก็เป็น งานออกแบบที่ ดู ไม่คุกคามนะ เป็นมีดครัวธรรมดา ตำรวจเจอก็ผมไปทำครัวครับ ผมเอาไปทำ เป็นมีดแคมป์ทำครัว ก็ดูไม่คุกคามนะ ก็งานช่างโจ๊กก็จะเป็นแบบสามัญนะครับ ดูไม่ได้โดดเด่น ไม่ได้ มีจุดเด่นอะไรมากนะ แต่ว่ามันก็มีเอกลักษณ์ของตัวมันเองนะครับ ก็นี่ครับ 1,000 กับอีก 50 บาทนะครับ พร้อมกับซองหนังเลย อย่างนี้นะครับ ตอนนี้หนังก็จะหมดแล้วล่ะ แต่ว่าเป็นช่วงท้ายแล้วล่ะครับ ในการทำหนังก็จะหมดละ 1,000 กับอีก 50 บาทนะครับ มีอยู่ 3 เล่มนะ เหมือนกันทั้ง 3 เล่มครับ ตามมาตรฐานช่างโจ๊กเนาะ แล้วก็ 1,850 บาทครับ มีอยู่ 2 เล่มนะ เป็นมีดซุยขนาดใหญ่ ขนาดกลางนะครับ ขนาด 10 นิ้วเนาะ แล้วก็มี มีดซุยขนาดปกตินะครับ ก็ เป็นขนาดเล็กก็แล้วกันนะ มีใบ 6-7 นิ้วนะครับ 850 บาท พร้อมซองหนัง อย่างนี้เลยนะ ช่างโจ๊ก Knife maker ต้องลาไปก่อนครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ก็เป็นงานชิ้นที่ออกมา ในเดือน ตุลากันแล้วกัน แต่มัน เยอะมาถึง เอ้ยไม่ใช่เดือนพฤศจิกานะครับแต่มันยืดมาธันวานิดๆก็ ถือว่าเป็นการเก็บงาน มันยากที่การเก็บงานนะครับ ก็ประมาณนี้ครับช่างโจ๊ก Knife maker ต้องลาไปก่อน ก็พบกันใหม่นะครับ เป็น ไม่รู้ว่าธันวาน่าจะ ธันวานี้น่าจะ ส่งก่อนวันที่ 20 นะน่าจะเห็นผลงานก่อนที่วันที่ 20 นะครับ เพราะว่า หลัง 20 ก็จะเป็นการเริ่มจะวางแผนกันเดินทางแล้วก็พักผ่อนกันแล้วนะครับช่างโจ๊กก็คงไม่ได้ทำงานส่งช่วงปีใหม่เนาะ ก็ประมาณนี้ครับช่วงไม่ลาไปก่อน สวัสดีครับ